โขนิจิว่ากับว่ากับผม RiKuGZ กับเกม Terraria กันอีกแล้วนะครับผมนะฮะในวันนี้เราก็อยู่กันกับคลิป How to Play นะครับหรือว่าทิปการสอนเล่นต่างๆนะครับในวันนี้นะครับเราจะมา สอนหรือพูดถึงเกี่ยวกับ NPC Guide นะครับที่ได้ถูกปรับมาให้ทำการ ดูของได้ยากขึ้นนะครับเรียกว่าบางคนที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือเป็นผู้เล่นเก่านี่ อาจจะยังแบบไม่สามารถดูของวิธีการ craft ของจาก NPC Guide ได้นะครับ ก็แบบบางคนอาจจะทำเป็นแล้วอีกบางคนหรือบางกลุ่มอาจจะทำไม่เป็นนี่ก็ต้องมาบอกสำหรับคนที่ทำไม่เป็นก่อนนะครับเพราะว่าคนที่ทำเป็นไม่ จำเป็นต้องมาบอกก็ได้นะว่าทำไปแล้วนะครับผมนะ เพราะว่าในการอัปเดต 1.4.3 มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของ NPC หรือว่าการเปลี่ยนเป็นรูปแบบของ NPC ใหม่หมดนะครับผมนะ ก็เลยทำให้ NPC Guide นะครับมันบางคนแบบจะดูวิธีการคราฟของแบบดูไม่เป็นเลยว่ามันดูยังไงหรือว่ามัน ออกไปแล้วยังไงอะไรว่ากันไปเนาะซึ่งวันนี้จะมาบอกวิธีการดูนะครับผมนะเป็นคลิปสั้นๆง่ายๆสำหรับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าที่ยังไม่รู้นะว่ามันดูยังไงนะครับโอเคก็เราไปที่ NPC Guide เลยนะครับกดคุยนะครับกดคุยเหมือนเดิมครับก็เวลามีคนกดคุยมันจะขึ้นมาอย่างนี้โดยประมาณนะครับจะขึ้นมาแบบนี้นะครับซึ่งบางคนอาจจะเห็นด้านขวาตรงนี้คิดว่ามันไม่ใช่การช่องดูของหรือว่าคิดว่าเป็นช่องอื่นอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นในส่วนของ NPC Guide นะครับผมนะไอ้ตรงนี้นะครับก็คือ มันจะบอกเกี่ยวกับ ว่าเรา craft อะไรได้เท่าไหร่ craft อะไรได้ทีละเท่าไหร่นะปกติร้านที่เราเคยดู NPC Guide มันจะบอกแค่ว่า เราสามารถ craft อะไรได้บ้างแค่อย่างเช่นสมมติค่า craft กระจกเนี่ยก็จะขึ้นมาแค่กระจกอันเดียวใช่ไหมแล้ววันนี้แต่ละคนอาจจะแบบ แล้วมัน craft ของยังไงนะครับผมนะก็ให้เราทำการไปติ๊กของไอเทมที่ต้องการนะเพราะว่ามันจะเป็นการรวมไอเทมทั้งหมดไว้ในอันเดียวนะครับอย่างเช่นดาวเนี่ยที่มี3ดวงอ่ะกดเข้าไปตรงรูปคำว่าไอเทมด้านขวาล่างที่เป็นรูปดาวนะครับกดรูปดาวก่อนแล้วกดตรงนี้ นะที่เป็นขวาล่างตรงนี้นะที่มันขึ้นสีขาวทองนะครับผมนะกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะผม ก็จะขึ้นเรียงแถวกันมาอย่างนี้เลยนะครับกับการบอกว่า มันสามารถ craft อะไรได้บ้างนะครับในดาวดวงหนึ่งเนี่ยนะครับผมนะอย่างเช่นเนี่ยชุดใหม่ costume ใหม่ที่ใช้ปะการังกับดาวในการ craft นะครับผมนะครับแล้วก็หรือว่าจะเป็นในส่วนของยา mana อะไรต่างๆนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมันก็จะบอกขึ้นมาประมาณนี้ ซึ่งผมในส่วนที่ผมคิดในตอนนี้คิดว่า วิธีนี้มันดีนะครับผมคือแบบนี้มันดีเพราะว่ามันจะได้แบบไม่ยุ่งยากเหมือนกับแต่ก่อนที่แบบเราต้องมากดดูว่าไอ้นี่ต้องใช้ดาวกับอะไรรวมกันอะไรอย่างนี้นะมันดูแบบยังงงอยู่นะเพราะว่ามันรกนะแต่ในส่วนของคานี่คือไม่รกมากนะจะรกก็รกตรงไอเทมก้อนหินเนี่ย <laughs> นะครับผมนะ กดประมาณนี้ได้นะครับผมนะ แต่อันนี้เหมือนจะมีข้อเสียตรงว่าเหมือนมันจะบั๊กอยู่นะในส่วนของแบบเราไปติ๊กไอเทมอื่นแต่ว่ามันจะขึ้นไอเทมที่ต้องใช้ดาวคาดเหมือนเดิมนะเหมือนจะอยู่ในส่วนของบั๊กอยู่ในตัวนี้ นะผม เราต้องกดออกแล้วกดมันอื่นหลังจากนั้นกดสมุนไพรนี้ปุ๊บกดติ๊กเข้าไปด้านหัวล่างเหมือนเดิมก็จะขึ้นว่าเรา craft ยาอะไรได้บ้างนะครับอันนี้คือดอกไม้ใหม่ใช่ไหม ไม่แน่ใจนะครับผม <laughs> นะก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับผมมีให้เรา craft ได้หลายอย่างเลยเนาะสำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นนะครับผมนะในส่วนที่ผมคิดนะคือว่ามันก็ดีขึ้นเยอะนะครับมันดีขึ้นเยอะ นะมันถือว่ายังแบบดู craft ดูง่ายกว่า นะครับผมนะแต่บางคนแบบมันโผล่แค่นิดเดียวไม่ดูไม่ใช่ลำบากกด NPC อีกครั้งหนึ่งปุ๊บผมมาเยอะแล้วนะ กดที่หัว NPC มันจะโผล่มา ช่องกว้างขึ้นแล้วนะครับผมนะ บางคนแบบช่องมันเล็กอาจจะดูไม่ชัดอะไรอย่างงี้มันสามารถกดได้หลายครั้งนะครับโดยปรับได้ที่เราเปิด item inventory ไว้ยังไงเราก็กดได้อยู่แล้วนะครับผม นะครับโอเคที่การ craft ก็จะมีประมาณนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้หรือว่ายังทำไม่เป็นนะเกี่ยวกับการดูไอเทมวิธี craft กับ NPC Guide นะครับตอนนี้ก็ มีแค่นี้นะครับผมนะมันไม่ได้มีอะไรเยอะมากกว่านี้แล้วนะกดอื่นก็ปกติกดคุยดูอารมณ์ของ NPC ก็ปกติไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะโอเคครับผมก็ถ้าใครยังสงสัยอยู่ ก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้นะครับผมนะ โอเคนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของเรานั่นเองสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย